もういいよกับもういいですต่างกันไหมนะคะ ต่างกันนะ เดี๋ยววันนี้เซไตจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังนะคะ อันดับแรกนะมันจะมีนัยยะที่ต่างกัน2อย่างเนาะ อย่างแรกเลยก็คือもういいよนะคะ ให้ทุกคนจำนะว่าหลังจากนี้ถ้าเราได้ยินเสียงโยห้อยท้ายประโยคเมื่อไหร่นะ ท้ายประโยคมีเสียงโยมาเมื่อไหร่นะ ให้เข้าใจไปก่อนเลยว่าคนพูดเนี่ยมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองพูดเยอะมาก คือแบบฉันมั่นใจมากๆประมาณนี้เนาะ นั่นหมายความว่าもういいよก็คือพอแล้วพอแล้ว คือคนพูดมั่นใจว่าพอแล้วแค่นี้พอแล้ว พอแล้วแหละอะไรแบบนี้นะคะ นั่นคือนัยยะที่หนึ่งที่ต่างกันนะคะ คราวนี้もういいですเนี่ยความหมายมันเหมือนกันก็คือพอแล้วเฉยๆ เพียงแต่ว่าแค่ขาดความมั่นใจหรือว่าไม่ได้แสดงความมั่นใจอะไรขนาดนั้น ก็เลยไม่มีเสียงโยนะคะ นั่นคือความแตกต่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่แตกต่างกันคือもういいよเป็นภาษาพูดもういいですเป็นภาษาพูดได้เหมือนกัน แต่ว่ามีความสุภาพมากกว่านะคะ เอาเข้าง่าย ๆเลยก็คือ ถ้าได้ยินเสียงですเมื่อไหร่ให้เข้าใจว่าเออมันสุภาพแค่นี้พอนะคะ อันนี้คือนัยยะที่ไม่เหมือนกันสองประเด็นของもういいよกับもういいですค่ะ